สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ และก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ เรามาพบกับช่วงลับคมสมองกันก่อนค่ะ และถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เกมนี้ง่ายแสนง่ายเลยค่ะ เป็นลำดับเหตุการณ์ของการซักผ้ารีดผ้าค่ะ เด็กๆจะเห็นผู้หญิงนะคะ ที่ทำการรีดผ้าแล้วก็ซักผ้าอยู่ ลำดับเหตุการณ์นี้มีทั้งหมด 5 ลำดับเหตุการณ์ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เรียงลำดับเหตุการณ์ให้คุณครูหน่อยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เฉลย ไหนใครตอบถูกกันบ้างเอ่ย โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ ลำดับเหตุการณ์ที่ 1 ก็คือผู้หญิงนำเสื้อผ้าใส่เข้าไปในเครื่องซักผ้าค่ะเด็กๆ ไหนใครตอบถูกบ้างคะ และลำดับเหตุการณ์ที่ 2 ก็คือผู้หญิงนะคะ กดปุ่มเพื่อทำการซักเสื้อผ้าค่ะเด็กๆ 3 กับเหตุการณ์ที่ 4 นะคะ จะคล้ายคลึงกันมากเลย ให้เด็กๆสังเกตที่กองเสื้อผ้าที่พับนะคะ เหตุการณ์ที่ 3 นะคะ ก็คือการที่ผู้หญิงเนี่ยนำเสื้อผ้าที่ซักเสร็จแล้วนะคะนำไปตากค่ะ และลำดับเหตุการณ์ที่ 4 เด็กๆจะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยทำการเอาเสื้อผ้านะคะ มาพับเก็บไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ และเหตุการณ์สุดท้ายนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่ 5 ค่ะ จากนั้นนำเสื้อผ้าที่เก็บมาแล้วนะคะ มาทำการรีดค่ะ ไหนใครตอบถูกทั้ง 5 ข้อบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะ อันดับแรกเลยก็ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือ Drawing Book KG1 ค่ะ เปิดไป page 9 หรือว่าหน้าที่ 9 นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆก็จะเจอกับไอศกรีมนะคะ หน้าตาแบบนี้เลย และก่อนที่เราจะไประบายสีกันนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันก่อนดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ชี้ที่คำศัพท์ด้านล่างนะคะ ของไอศกรีมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสะกดคำไปพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ Spell the word. Repeat after me. พูดตาม teacher นะคะ I C C E E C C R R E E A A M M ice cream ice cream หรือว่าไอศกรีมนั่นเองค่ะเด็กๆ หลายๆคนนะคะก็ชอบรสชาติไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็ชอบเป็นช็อกโกแลตไหนใครชอบช็อกโกแลตเหมือนกุ๊กกิ๊กบ้างคะโอ้โห หลายๆคนเลยนะคะ หรือว่าเด็กๆบางคนก็อาจจะชอบเป็นรสชาติของผลไม้นะคะ ในที่นี้นะคะ โจทย์เขาบอกว่าเขากำหนดสีไว้ให้ค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะใช้สีเทียนทั้งหมด 3 สีค่ะ ดังต่อไปนี้ค่ะเด็กๆ นี่คุกกี้ก็เขียนไว้ด้านข้างแล้วนะคะ มาดูในส่วนแรกเลย ก็คือส่วนของเชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่ตรงนี้นะคะ เราจะใช้สีที่เรียกว่า red red หรือว่าสีแดงนั่นเองค่ะ ส่วนรสชาติของไอศครีมนะคะ เราจะเป็นรสชาติของสตรอเบอรี่นะคะ สีเดียวกันนะคะ หรือว่า pink pink รสชาติสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนโคนของเขานะคะ เราจะใช้สีนี้เลยค่ะเด็กๆ brown brown สีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไประบายสีเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เสร็จกันหรือยังเอ่ย และถ้าเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะจากกัน เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาที่คำแรกกันเลยนะคะ ice cream ice cream ice cream วันนี้สีที่เราใช้ก็เราใช้ทั้งหมด 3 สีนะคะ ได้แก่ red red สีแดง pink pink สีชมพู แล้วก็ brown brown สีน้ำตาลนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ